วันนี้นะครับจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับ
แต่ที่มันออกตัวมา
สร้างเองเมื่
นี่คือว่าสนามฟุตบอลกันหนูอะไร
อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ
เฮ้ยแสบแสบ
อันนี้ครับจะมีทั้ง4ล้อนะครับ4 ล้อ
เสียงกันตีกันบัน
และ3 ล้อนะครับ
กัดกัน
อยู่หันกัน
โครงสร้างรถเซอร์ปิโก้นะครับ
กินจังไดก็หนู
วิ่งได้ประมาณ120นะครับคันนี้
กินกับเหม็นตายมันจะอยู่ไม่รู้หนู
ประมาณ120ถึง
เขาบอกว่าแรงหลายประกัด
140 นะครับ ก็จะเป็นยาง
กาวตัดไอ้สื่อกาวติดมัน
ขอบ
กาวติดหนู
17นะครับ
ขาติดอะไร
มันเห็นเลยขนาดสลันเลยไม่เคยมาของแรงก็มาทำไมติดสลันเลย
205/4517 นะครับ
เนี่ยพ่อเกี่ยว
สำหรับอาร์มนะครับก็สร้างขึ้นมานะครับสร้างใหม่นะครับ ก็จะมีตัวตั้งโซ่นะครับ ตั้งโซ่ ครับสร้างขึ้นมาเองทั้งใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นสเตอร์นะครับ นี่เป็นสเตอร์ข้างหลังนะครับมาแปลงไปใส่ข้างหน้านะครับ แล้วก็กลึงตัวครอบใส่นะครับ อันนี้ก็จะพ่วงเข้าไป
ไม่ใช่อันมันไม่มาจากไหน
หาสเตอร์ตัวในนะครับ เดี๋ยวก็แยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่
ไปยิงก็เป็นงานใช้
แล้วก็มาข้างหลังนะครับ
หนังถูกเด้เขามัน
มันอยู่ทางขามันเนาะ
ไปอยู่ข้าง
ก็จะใช้
ทาง แต่เราอวยไม่มัน
ปั๊มดิสเบรก
กูยืมเสร็จแล้วกูจะซื้อเอาออก
นะครับ ปั๊มเบรกของโนวานะครับ
แล้วก็เรียกว่าบอกเอาไปนั่งส้มดาวส้มยังไรอยู่ผู้เดียว
นี่ระบบเลี้ยวนะครับ
นั่งส้มเสือไปคิดไปคิดมาใช่เบิร์ขึ้นขวาง
ก็เลี้ยว ได้ปกตินะครับ ขับดีมากนะครับ
เรียกบอกเบิร์ขึ้นขวาง
ไม่มีใครช่วยจับกล้องนะครับ เลี้ยวได้สุดนะครับ
มึงจะซื้อไฟมาใส่ไหมถึงจะ
ใช่
ไฟมันเป็นกลมๆเนี่ย
เนี่ย
ครับกลางคืนเปิดไฟจะสวยมากเลยนะครับ
ตะกี้บ่ตะกี้ไฟก็ยังบ่เป็นเนี่ย
ผมว่าขวาเปิดไฟสูงเลยขอเอาคนนักก็เก่าอ่ะเนี่ย เจอตัวนี้แห้งโฮก็รถยนต์อีก
ไฟอีหยังเลย
ไฟจุดเดียวเลยนะ
เออ
แบบ
นี่ก็จะเป็นแต่นะครับ
ต้อง เป็นแมลงวันยังประกาศยังกว่าแมงใหม่
แต่นี่เป็น ไฟ
ไม่อยากตอมมัน
เลี้ยวอะไรครบหมดนะครับ
มันแสบแห้งนะ
มันโหงแห้ง
กลางคืนจะสวยมากครับเวลาเปิดไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลูกหมากปีกนกบน TFR นะครับ
มีก็หลายหลายเนาะ
เนี่ยมัน
เป็นตะไนอยู่ได้มันมี
โอ้ เนี่ย
ข้างล่างก็จะเป็น
มาพ่วง
นี่
ของไมตี้นะครับ
นี่พัดลมเป่า เวลานั่งใส่กระไร
ลูกหมากปีกนกล่างไมตี้นะครับตัวนี้ของ TFR นะครับปีกนกบน TFR นะครับ
แล้วหายใจเข้าไปพอดีคน ตอนเขาเสียหายใจเข้าไปเขาไปนี่
เออ
โอ้ยแมงเลยว่ะ
ละลายอยู่ปูนกิ่งไปบนโรงเรียนแม่แรง แทนจะตัด
โอ้ยก็บังเอิญพอเลย บอกจับแมงติดเลย
เคยปลาแหละปลามันบ่อยู่มันหลุด
มีหลายปัจจัยจ้ะ
ใครเนี่ยตั้งแต่อันเปลี่ยนใหม่โลดข่อยเฮ็ดจะให้เขาปลาเขาก็บ่อยู่
มันแค่ถ้าค่ากาวบางเกินไปมันก็
สวยมากนะครับคันนี้
มันบ่ติด
บ่ติด
เดี๋ยววันหลังจะรีวิวสี่ล้อนะครับ
นี่คือกดแต่อากาศ
อยู่บ้านอยู่อีกบ้านอีก อยู่บ้านอีก
แห้งเนาะ
หลายคือจังมือเลยเลย
อยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ
คือว่าน้องเจ้า
ครับ
มันก็หลายๆอย่างครับที่ประสบการณ์